สวัสดีครับโค๊ดพาเที่ยววันนี้ถึง วัดย่านาคแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ขอหวยขอหวยหน่อย เอาชุดมาถวายด้วยไปไปเข้าไป
ตอนพี่ไปรบ พี่ไม่เคยคิดถึงสยาม
ขออนุญาตเปิดแมสไม่มีคนไม่มีคน
ไม่เคยคิดถึงประเทศชาติเลย
ตอนนี้ก็ถึงวัดย่านาคแต่ก่อนที่จะเข้าไปที่วัดย่านาคเรา
พี่คิดถึงแต่นาค
ฉันเริ่มจะใจหา
มาสักการะบูชา รอบนอกก่อน
ย เมื่อมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสาง เริ่มมีแสงรำไร รู้ว่าไกลเวลา จากกันแสนไกล หัวใจ
ก็ไปต่อเดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้ย่านาคกัน
เริ่มสลาย แต่จะทำเช่นไร อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจะต้องไป
พี่รู้ไหม ฉันออกไปรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ
เขาสัญญานะ ว่าเขาจะไม่หนีไปไหนแล้ว
ขอเพียงให้เวลา พูดจาสักคำ แล้วจะจดจะจำจากวันนี้จนตาย รู้ว่าไกลเวลา จากกันแสนไกล หัวใจเริ่มสลายแต่ก็คง ต้องไป อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลาสักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจากกัน สิ่งที่ใจรู้ดี ฉันเองไม่เคยมีใคร รักได้อย่างนี้ฉันเธอรักอยู่เต็มดวงใจ อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย